ครับผมสวัสดีครับผมก็จะมาแนะนำหนึ่งชุดครับชุดนี้ได้ใหญ่พอสมควรครับว่าเป็นเบสสิบแปดนิ้วกลางสิบสองนิ้วพร้อมด้วย power พร้อมด้วย mix ครับผมครับชุดนี้ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมสำหรับชุดนี้ครับผมครับสำหรับสายบ้านผมแนะนำเลยครับชุดนี้จบแน่นอนครับเพราะอะไรครับนี่ครับเบสเป็นสิบแปดนิ้วไปแล้วนะครับผมครับไม่ต้องมาเล่นสิบห้าเล่นสิบสองครับอยากครั้งเดียวจบไม่อยากโดนเมียด่าเยอะนี่ครับชุดนี้เลยครับผมสิบแปดนิ้วไม่ต้องไปปวดหัวอะไรครับผมครับซื้อแล้วจบคือชุดนี้ครับเสียงกลางครับนี่เราจัดเป็นสิบสองนิ้วตัวใหญ่ให้เลยครับดอกสิบสองนิ้วหนึ่งดอกพร้อมด้วยแหลมใหญ่อีกหนึ่งดอกสลับเสียงกลางของเราครับผม เอ บี สิบสอง ของเราตัวนี้ครับผมทั้งชุดเป็นงานไม้อัดทั้งหมดครับผมรับรองว่าใช้งาน สิบถึงยี่สิบ ปีแน่นอนสำหรับงานไม้อัดตัวนี้นะครับผมครับทีนี้ power ของเราครับเป็นอะไรครับ power ของเราครับเป็น เอ บี หกร้อย ซี อาร์ ครับผมครับตัวนี้เป็น power ระบบหม้อแปลงระบบ Class เอ บี ครับผมนี่ก็ใช้งานทนเหมือนกันระบบ Class เอ บี ครับพร้อมด้วย mix อีกหนึ่งตัวครับ mix ตัวนี้มีฟังก์ชันครบนี่มี อี คิว ครับมีเอฟเฟกครับผมนี่เอฟเฟกเช็คทดสอบนี่มีเอฟเฟกในตัวครับฟังก์ชันบลูทูธก็ยังมีครับผมครับพร้อมด้วยใน mix ครับนี่ครับมี อี คิว ทั้งหมดสาม band ครับนี่แหลมกลางเบสใน mix ได้เลยครับสำหรับตัวนี้ครับการต่อสายครับนี่ไม่มีอะไรครับทำไม่เป็นก็ต้องเป็นครับง่ายๆชุดนี้แค่ออกจาก mix สองเส้นครับเข้า power สองข้างก็สามารถดังได้เลยครับ power ของเราตัวนี้สามารถแยกสัญญาณได้ไม่ว่าจะเป็นเบสดังเบสกลางดังกลางแยกใน power ตัวนี้ได้เลยครับผมไม่ต้องมีคอร์สมีอุปกรณ์อะไรเสริมอะไรครับเสียบสายแค่นี้ดังเลยครับผมครับป่ะทีนี้เราทดสอบเสียงครับกับชุด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทของเราครับผม โอ้ก็ถือว่าอกสะเทือนเลยสำหรับชุดนี้ครับ ชุดนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นครับ ได้ power ได้ mix สิบแปด นิ้ว สอง กลาง สอง ครับ พร้อมด้วยเสียงเบส สิบแปด นิ้ว เราจะเลือกสูตรไหนก็ได้ เทอร์โบ บี วี ดับเบิลยู ครับ ออเดอร์ สี่ มีครบสำหรับในตู้ของเราครับ สามารถเลือกได้ทุกแบบทุกอย่างเลยครับผมสำหรับชุดนี้ครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เท่านั้นครับ ซื้อแล้วจบเมียไม่ด่าครั้งต่อไปแน่นอนสำหรับชุดนี้ครับผมคุณครับผม